เรื่องราวของผัวเมียคู่นี้ ลักษณะเพิ่นจะเป็นลักษณะแบบว่า ผัวนั้นเป็นคนมักเลาะ มักม่วนเลาะไปเรื่อยๆ เนาะ พอกินเหล้าเมาตั้งวงกันแล้ว แล้วก็ไป เวียกงานสิบ่ค่อยสนใจ งานในฮั้วในสวน บ่ว่าในครอบในครัวก็จะบ่ค่อยมีความรับผิดชอบเนาะ เพิ่นจะเป็นลักษณะแบบว่าปัดความรับผิดชอบเอาแต่เจ้าของจั่งซี้เนาะ ก็คือว่าไปม่วนไปกินตั้งแต่เจ้าของ อิ่มเจ้าของแล้วก็แล้วก็แล้วจั่งซี้ คือว่าบ่สนใจครอบครัว ลักษณะเพิ่นเป็นแบบนี้เนาะ ผัวเพิ่นเป็นแบบนี้ เรื่องราวนี่ก็ เมียนั่นก็แบบหนักใจ เมียนั่นก็หนักใจ ซึ่งอยู่กับสภาพแบบนี้มาหลายปีแล้ว ลูกก็ใหญ่แล้วเนาะ ลูกก็ใหญ่แล้ว อายุเขาก็ถือว่าก็บ่เฮ็ดให้แม่นั่นลำบากที่แบบว่าต้องเป็นภาระมากมายจั่งซี้เนาะ ลูกก็เติบใหญ่แล้ว บาดนี้แต่พ่อนั่นก็คือว่าอยู่แบบนี้กันมาหลายปีละ ลูกจนใหญ่หั้นล่ะ ที่แบบว่าอยู่สภาพนี้ของความรู้สึกของเมียว่าซั่นเถาะ ผัวก็บ่เคยที่แบบว่าจะเปลี่ยนตัวเอง จะปรับปรุงตัวเองใหม่เพื่อให้แบบว่า จั่งใดล่ะ เพื่อให้เมียนั่นสบายใจขึ้น เพื่อว่าให้ครอบครัวไปกันได้จั่งซี้ ไปกันรอดเนาะ ทีนี้นานวันไปมันก็ยิ่งแย่ ดีก็แล้ว ฮ้ายก็แล้ว ก็บ่มีหยังดีขึ้น บ่มีหยังเปลี่ยนแปลงจั่งซี้นะ คือความอดทนของคนเฮามันมีขีดจำกัดเด้เนาะ ความอดทนของคนเฮามันมีขีดจำกัด บ่ว่าเป็นฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชาย ถ้าเกิดว่าเฮาอดทน มันถึงที่สุดแล้วมันก็ต้องปล่อย มันก็ต้องไป มันก็ต้องเลิกราแม่นบ่ เมียนั่นก็เลย ผัวน่ะบางเทื่อนี่เพิ่นไปนี่ 3-4 มื้อเพิ่นก็บ่กลับเฮือนเด้ เพิ่นไปเนี่ย มาฮอดก็มาอาละวาดชวนทะเลาะ บางครั้งมาบ่มีเงินจะไปเที่ยวต่อไปเล่นต่อ ก็คือมาขอเงินบ่ได้ก็อาละวาดทะเลาะ ชวนทะเลาะ ชวนเมียทะเลาะแบบเนี้ย เงินในครอบครัว ภาระทุกอย่างบ่รับ แล้วก็บ่ทำมาหากิน บ่ทำงานทำการหยัง มีแต่เลาะจั่งซี้ เบิดหั้นก็มาแบมือขอเมียจั่งซี้ แม่นไผสิทนไหวแม่นบ่ ทีนี้มันก็ได้เกิดมีเรื่องราวประเด็นนี้ขึ้นมา เมียนั่นก็เลย เอาง่ายๆ ก็สำหรับสายตาคนอื่นในชาวบ้านก็คือเมียน่ะไปมีชู้ ก็คือว่ามันเบื่อกับชีวิตที่อยู่เป็นอยู่เนี่ยมามากพอแล้วเนาะ ก็คือแบบว่าก็เลยไปมีคนใหม่ ในเมื่อมีคนใหม่ปุ๊บ เพราะว่าเฮาก็ยังมีผัว แม่นว่าสิบ่ดี แต่ก็มีผัวเป็นตัวเป็นตน ก็ยังอยู่กับผัวคนนี้อยู่เนาะ มันก็เลยกลายเป็นผู้หญิงบ่ดี แล้วก็มีชู้ เป็นเมียที่แบบบ่ดี กลายเป็นมีชู้ คบชู้ชู้ชายเนาะ นั่นแหละ ก็เลยเป็นประเด็นเป็นขี้ปากของคนชาวบ้านเนาะ จั่งใดเฮาก็เป็นฝ่ายผิดคือเก่า ถ้าเป็นกรณีนี้ คนผิดก็กลายเป็นคนถูก คนถูกหั้นกลายเป็นคนผิด เพราะว่ามันเป็นจั่งใดอะ ลักษณะคือแบบเฮาฮู้กันคือผิดศีลธรรมเนาะ เพราะว่ายังบ่ทันได้เลิกรากับผัวเด้ ก็บ่เลิกก็เหมือนเลิก เพราะว่ามัน มันเป็นอย่างที่เล่าไปน่ะ มันก็คือแบบว่ามันเหลือจะอดจะทนของคนแล้วเนาะ นั่นแหละ เมียก็เลยมีชู้ คบชู้นั่นล่ะ ก็มีผู้ชายคนใหม่ แต่ว่าผัวก็ไปๆมาๆบ่เลิก บาดนี้พอเมียมีผู้ชายคนใหม่ ผัวนั่นก็เอาประเด็นนี้มาเว้า เอาประเด็นนี้มาเว้า มาชวนทะเลาะหนักขึ้นทุกวันทุกวันเนาะ ทีนี้เมียก็เลยว่า ถ้ามันไหนๆ เฮาก็อยู่กันบ่ได้ แล้วมันก็แย่มาแบบนี้มานานแล้ว ก็ต่างคนต่างไป ต่างคนต่างเลิก เลิก ต่างคนต่างอยู่ เพราะว่าเมียก็ เอาง่ายๆ ก็เมียก็มีที่พึ่งแล้ว ว่าง่ายๆ ซะ มีที่พึ่ง มีที่พึ่งพาแล้วเนาะ บาดนี้ผัวนั่นก็ว่าบ่เลิก ผัวว่าบ่เลิก จั่งใดก็บ่เลิก จะบ่ปล่อยให้ไปมีความสุขแน่นอน ผัวว่าแบบนี้ ว่าจะบ่ปล่อยให้เมียไปมีความสุขกับผู้ชายคนใหม่แน่นอน บ่ว่าจะเป็นจั่งใดก็ตาม ก็คือจะอยู่แบบนี้ ลองเบิ่งว่าผัวผู้นี้บ่ยอมหนี แล้วผัวใหม่มันจะกล้ามาอยู่บ่ ผัวก็เลยท้าแบบนี้ ผัวนั่นก็เลยท้าแบบนี้ แล้วทีนี้เมียนี่ก็เลยไปเว้าไปบอกแฟนคนใหม่ว่าซั้น ไปบอกชู้ว่าซั้นเถาะว่า ผัวนั่นบ่ยอมเลิก พยายามจะเลิกแล้ว พยายามจะจบ จะแยกทางกัน แล้วก็หมายถึงว่าถ้าแยกทางกันก็คือจะได้อยู่กับคนใหม่อย่างเปิดเผยเนาะ นั่นแหละ ทีนี้ก็ว่า ถ้าเกิดว่า ก็บอกว่าผัวนั่นบอกว่าถ้าบ่เลิก ก็คิดว่าเมียเนี่ยจะบ่สามารถที่จะมีโอกาสได้อยู่กับคนใหม่อย่างเปิดเผยแน่นอน ลักษณะนี้เนาะ ทีนี้ผัวใหม่นั่นก็เลย อิหยังก็เขาเอิ้นแบบว่าเอาเสื้อผ้ามาอยู่นำเลยเลย เอาหอบเก็บเสื้อผ้ามาอยู่เฮือน อยู่บ้านนำ อยู่บ้านอันเดียวกันเลยเด้ บาดนี้ผัวใหม่นั่นว่า มาอยู่นำกันเลย แล้วบาดนี้ถ้าเกิดว่าผัวเก่านี่รับได้ก็อยู่ไป ถ้ารับบ่ได้ก็หนี ผัวใหม่ออกความคิดเห็นแบบนี้ คือให้เมียยืนยันแบบนี้เนาะ นั่นล่ะ ก็คือว่าให้เมียยืนยันแบบนี้ว่าให้มาอยู่นำกัน ถ้ารับได้ก็อยู่ไป ถ้ารับบ่ได้ก็ให้หนีไป ให้ผัวเก่าน่ะหนีไป ก็คือว่าทางเมียแล้วก็ทางผัวใหม่เนี่ย ก็คือว่าออกความคิดเห็นกันนั่นน่ะว่าเอาแบบนี้ เพราะว่าพยายามจะแบบว่าจะจบแบบดีๆ แล้วบ่ได้ เมียพยายามแล้ว มันก็เลยเป็นลักษณะนี้เนาะ ทีนี้กะผัวใหม่นี่เก็บเสื้อผ้ามาอยู่นำเลย มาอยู่บ้านเดียวกัน ซึ่งผัวเก่าก็บ่ฮู้ดอกเนาะ เพราะว่าเพิ่นหยัง เพิ่นบ่ค่อยอยู่เฮือน เพิ่นก็จะไปเลาะไปหาเที่ยวหากินหาเล่น ม่วนไปหน้าของเพิ่นนั่นแหละ ตามชีวิตปกติของเพิ่นเนาะ ทีนี้พอกลับมา มาเห็นผัวใหม่อยู่บ้าน บัดนี้มา ก็มาถามว่าผู้ชายคนนี้เป็นไผมาจั่งใด เมียก็บอกว่า ก็เป็นผัวข้อยนั่นล่ะ ผัวใหม่ อีกคนหนึ่ง เป็นผัวอีกคนหนึ่ง บาดนี้เพิ่นก็อาละวาดเนาะ ผัวเก่าก็อาละวาด เพิ่นวุ่นวายแบบเพิ่นชวนทะเลาะว่าซั้นเถาะ ว่าสิทธิคือง่ายๆ ว่าผัวใหญ่ว่าซั้นเถาะ ผัวใหญ่ว่าซั้นเถาะ บ่ยอม จะเป็นแบบมีเรื่องมีราวหั้นนะ ว่าสิมาอยู่จั่งใดบ่ยอม รับบ่ได้ สิมาเฮ็ดแบบนี้รับบ่ได้ เมียก็บอกว่าถ้ารับบ่ได้ก็ไปอยู่ ก็เลิกกัน ก็ไปอยู่หม้องใหม่ ถ้ารับได้ก็อยู่นี่ อยู่ด้วยกัน เป็นผัวทั้งสองคน เมียว่า บ่เป็นหยัง ข้อยบ่รังเกียจ ข้อยรับได้ เมียว่า ข้อยบ่ปฏิเสธ เมียว่าแบบนี้เนาะ บาดนี้เพิ่นก็อาละวาด เสียงดังเนาะ เสียงดัง ทุบข้าวทุบของอาละวาด ทีนี้คือว่าผัวใหม่นี่ก็สวนเข้าไปเลยเนาะ ก็คือว่า ก็คือมีปากเสียงกัน แล้วก็มีทะเลาะกันนั่นแหละ ทีนี้ผัวเก่าเนี่ยสู้บ่ได้ สู้บ่ได้ เพราะว่าคนใหม่เขาเอาจริงเนาะ เขาบ่แค่อาละวาดเดะล่ะ เขาบ่แค่อาละวาด เขาบ่ทุบข้าวทุบของ คือเขาจะเอาเพิ่นนั่นเลยจริงๆ เขาก็คือว่า จะสิจัดการเพิ่นโดยตรงเลยน่ะเนาะ เขาบ่อาละวาดคือเพิ่น คือแบบว่าเขาบ่เอาเสียงข่มคือเพิ่นเนาะ คือผัวเก่าเนาะ บาดนี้มีความคิดเปลี่ยน บาดนี้ย้านเด้ บาดนี้ย้านบ่สู้ ย้านบ่สู้ผัวใหม่บาดนี้ สิเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ เมียก็ว่า คันรับบ่ได้ก็ไป แต่ถ้ารับได้อยู่ได้ก็อยู่ ถ้ารับได้อยู่ได้ก็อยู่ อยู่นำกัน เมียว่า เพราะว่าคนใหม่เขาก็ตัดสินใจเขารับได้เนาะ เขาก็มาอยู่จั่งซี้ ทีนี้เพิ่นก็ย้าน บ่กล้าอาละวาด บ่กล้าเก่งใส่เขาหั้นนะ เพราะว่าเจอแล้ว แล้วก็บ่กล้าเก่งใส่เขาบาดนี้ เพิ่นก็ต้องยอมอยู่ เพิ่นก็ต้องยอมอยู่ อยู่บ้านหลังเดียวกันกับเขาอะ อยู่ก็อยู่ลักษณะแบบบ่มีตัวตน เพราะว่าเพิ่นก็อยู่ก่อนหน้านี้เนาะ ก่อนที่เมียบ่ทันมีคนใหม่ เพิ่นก็อยู่แบบบ่มีตัวตน บ่ได้มีบทบาทอิหยังกับครอบครัวเนาะ มีแต่ไปเลาะไปม่วนส่วนตัว ถิ้มครอบครัวลูกเต้าบ่สนใจ ภาระอิหยังก็บ่เกี่ยวบ่ยุ่ง ทีนี้พอคนใหม่เขามาอยู่เนาะ เขาอยู่แบบมีตัวตน เขาช่วยงานในไร่ในนา ในฮั้วในสวนในบ้าน ภาระทุกอย่างคือเขาช่วยแบ่งเบา ช่วยงาน คือเขาอยู่แบบมีตัวตน นี่ล่ะคือการที่อยู่ด้วยกันแบบมีตัวตนเนาะ ส่วนผัวเก่าก็อยู่แบบบ่มีตัวตนน่ะ อยู่แบบลอยๆ อะ นั่นล่ะ ไปสิงอยู่ตรงนั้น สิงอยู่ตรงนี้อีกทีหนึ่งเนาะ คือแบบมันบ่มีคุณค่าน่ะ บ่มีคุณค่า บ่มีความดีแม่นบ่ มันก็ยิ่งแบบอยู่นานไปก็ยิ่งอาย อยู่นานไปก็ยิ่งอาย เพราะบ่มีประโยชน์ แล้วก็บ่กล้าเข้ามาขอเงิน บ่กล้ามาใช้เสียงมาทะเลาะ มาใช้สิทธิ์เอาเงินนำเมียอีกต่อไปเดะ เพราะว่าก็มีคนแบบว่า จั่งใดล่ะ เขาเอิ้นมีคนดูแล มีคนแบบว่าจั่งใด มีที่พึ่ง เมียก็มีที่พึ่ง เอาง่ายง่ายเนาะ นั่นล่ะ คือแบบอยู่นานไปแบบกดดันล่ะบาดนี้ อยู่บ่ได้เอง อยู่บ่ได้เอง บาดนี้ชาวบ้านหลายหลายคนก็ว่ามึงคือชั่วแท้ ให้เขาเอาผัวใหม่มาอยู่เรือน มึงก็ยอมเป็นเบี้ยล่างเขา โง่ บ่กล้าเฮ็ดหยังเนาะ คือแบบขี้ปากของคนแบบ คือว่าคนที่แบบว่า ยุแหย่แบบให้มีเรื่องมีราวนั่นนะ ลักษณะเว้า บาดนี้ แต่ว่าก็บ่กล้าอยู่แล้ว เพราะว่าเธอก็บ่กล้าอยู่แล้ว พอเจอแล้วก็คือแบบว่า คนน่ะ ถ้าเกิดว่ามีคนแบบกล้าเอาจริงๆกับเพิ่น เพิ่นก็สิบ่กล้าเดะ คนที่ลักษณะนี้ เพิ่นสิย้าน เพิ่นก็สิย้านของเพิ่นนั่นแหละ ทีนี้อยู่ไปอยู่มาอยู่บ่ไหว ยอมหนีเอง ยอมหนีเอง เก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านไปเลย เพราะว่าอยู่ในบ้านก็เป็นคนที่แบบว่าคือจั่งกับอากาศที่มันเน่าเสียน่ะ บ่มีคุณค่า บ่มีไผสนใจ แล้วก็บ่มีคนสิปากสิเว้านำเนาะ เพราะว่าเมียเขาก็อยู่กับคนใหม่ เขาก็ไปทำงานทำการ คือว่าเขาช่วยเหลืองานกันดี เขาเป็นที่พึ่งพาซึ่งกันและกันได้นะ แต่ว่าเพิ่นอยู่มาเป็นบ่รู้เป็น 10 ปี เกือบ 20 ปี แต่บ่มีประโยชน์หยัง บ่มีอิหยัง บ่มีความรับผิดชอบ คืออยู่แบบว่า แบบว่าบ่มีประโยชน์ในชีวิตในครอบครัวเขาจั่งซี้นะ สรุปเพิ่นก็ทนบ่ได้ เมียก็ว่านี่คือเป็นการวิธีแก้เผ็ดที่สะใจที่สุด เมียว่า ซึ่งเมียก็ว่าก็บ่เคยคิดที่จะเฮ็ดแบบนี้ดอก แต่ว่ามันทนมานาน ความอดทนน่ะมันก็มีขีดจำกัดเนาะ มันก็เลยต้องเลือกแบบนี้ ต้องเกิดเหตุการณ์หรือสถานการณ์แบบนี้ขึ้น นั่นล่ะ พอทนบ่ไหวแล้ว พออยู่ต่อไปบ่ไหว คือแบบว่าชีวิตมันยิ่งแย่ ยิ่งลำบากแล้วก็ยิ่งแย่ไปหน้า บ่มีหยังดีขึ้นเนาะ เมียก็เลยเลือกวิธีนี้ สำหรับขี้ปากคน สำหรับสายตาคน คนก็มองว่าเลานั่นเป็นผู้หญิงแบบ เป็นผู้หญิงบ่ดี เป็นผู้หญิงบ่ดี คบชู้ เอาผัวใหม่มาเหยียบย่ำน้ำใจผัวเก่าทั้งๆที่ยังอยู่นำกัน อิหยังประมาณนี้เนาะ มันก็หลายมุมมอง มันก็หลายแง่คิดหั้นนะ แต่เลาว่าก็บ่สนใจดอก ขอแค่ว่าชีวิตเรามันดีขึ้น ขอแค่ว่าสิ่งที่เราเลือกอะมันบ่แย่ แล้วมันก็มีสิ่งที่ดีเปลี่ยนแปลง แล้วก็มีสิ่งที่ดีขึ้นเนาะ มันพัฒนาดีขึ้นในชีวิตในครอบครัวเรานะ เลาว่า เลาว่าบ่เสียใจ บ่เสียใจที่ตัดสินใจเลือกแบบนี้ เลาว่าเป็นขี้ปากคน เป็นคนบ่ดีในสายตาคนอื่นก็ช่างหัวมัน เลาว่า อย่างน้อยเจ้าของก็หลุดพ้นจากนรกที่เคยอยู่มาหลายปี หลุดพ้นจากสิ่งที่ ต้องเจอ ต้องเผชิญในแต่ละมื้อละวันเนี่ย คือมันได้หลุดพ้นแล้ว แค่นั้นก็พอแล้วเนาะ ประมาณนี้ ลาวว่าอันนั้นก็คือความรู้สึกลาว ลาวว่าทุกวันนี้มีความสุขดี ต่อให้เป็นคนบ่ดีในสายตาคนอื่น แต่ว่าชีวิตครอบครัวข้อยมีความสุข ข้อยพอแค่นี้ ข้อยพอใจ ข้อยพอใจในสิ่งที่ข้อยเลือก และข้อยก็มั่นใจ แล้วข้อยก็ดีใจแรงว่าที่ข้อยเลือกแล้วมันบ่ผิด ลาวก็ว่าเนาะ ก็อันเนี้ยก็คือว่า เฮาอยู่แบบมีความสุข แบบเฮ็ดให้เจ้าของมีความสุข เฮ็ดให้ครอบครัวเฮาน่ะอยู่รอดนะ เฮ็ดให้ครอบครัวเฮาอยู่รอด สำคัญที่สุด เพราะว่าคนน่ะ ขี้ปากคนน่ะบ่เฮ็ดให้เฮาน่ะอิ่มท้อง หรือเฮ็ดให้เฮามีความสุขดอก แม้นว่าเฮาสิดีเขาก็เว้า เฮาบ่ดีเขาก็ว่า เป็นขี้ปากคนคือเก่า อันเนี้ยมันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติของมนุษย์ของคน ดีก็เว้า บ่ดีก็ว่า นินทาคือเก่า นั่นแหละ เรื่องนี้หลายๆคนได้ฟังแล้ว ไผได้ฟังจบก็มีข้อคิดดีๆตรงไหนแหน่ มีข้อคิดดีๆตรงไหนแหน่ก็คอมเมนต์ หรือมีความคิดจั่งใดก็คอมเมนต์มาใต้วิดีโอนี้ได้เนาะ มาพูดคุยกัน มาแชร์ประสบการณ์กันได้ หรือว่าอยากให้เว้า หรือมีเรื่องราวหยังอยากให้เล่า มาเล่า มาแบ่งปันให้หลายๆคนได้รู้ก็สามารถเข้ามาคุยกันได้เนาะ คลิปนี้ก็สรุปก็คือว่าผัวเก่ายอมแพ้ผัวใหม่ไปอาดลาดแก้เผ็ดได้ดีแฮงเนาะ เป็นการแก้เผ็ดผัวได้ดี แล้วก็ดีที่สุดเนาะ นั่นแหละทุกคน เจอกันคลิปหน้าเนาะ ดูว่าพูจะมีเรื่องราวหยังมาเล่าสู่ฟังอีกพี่น้อง แต่ว่าเรื่องราวที่เล่าก็คือ เป็นเรื่องชีวิตปัญหาครอบครัวของแต่ละหลายๆคนเนาะ มาเล่าสู่กันฟัง บางเรื่องบางราว บางคนฟังแล้วก็ได้ข้อคิด บางคนฟังแล้วก็ให้เป็นอุทาหรณ์ หรือว่าข้อคิดดีๆแก่ชีวิตครอบครัวเฮาต่อไปเนาะ เพราะว่าทุกคนน่ะมีปัญหาครอบครัวกันทุกคนแหละ แต่ว่ามันอาจจะเป็นปัญหาที่แตกต่างกันไปนั่นเองเนาะ สำหรับเรื่องแย่ๆบางเรื่อง ถ้าเกิดว่ามันบ่เกิดกับเฮา เฮาก็จะบ่ฮู้ และเฮาก็จะรู้สึกถึงสิ่งนั้นได้บ่ดีเท่ากับคนที่เจอเหตุการณ์นั่นเองเนาะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องน้อยๆ ที่เพิ่งพัฒนาเนาะ ที่เพิ่งพัฒนาไปในทางที่ดียิ่งขึ้นไปเนาะค่ะเนาะ เจอกันคลิปหน้าเด้อ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ